กระบะกระบะดำสิบล้อนะครับผมก็เร็วพอไฟบ่ายสองตรงบ่ายสองครึ่งนะครับบ่ายสอง
ดูทีมงานอีสานใต้ ใต้ดั้มแต่งนะครับ
ครึ่งผมปิดแล้วกระบะทุกอย่างนะครับเราจะไปสนุกกันที่แท็กด้านนอกนะครับคอยไฟด้านนอกนะครับฟังผมให้ดีนะครับนะครับผมปิดรับสมัครแล้วห้ามมองงแงกับผมว่าผมยังไม่สมัครเลยผมไม่สมัครเลยรถเพื่อไฟเข้าวันไปแล้วไม่ได้นะครับห้ามงองแงกันนะครับครับเข้าใจครับบางคนก็นะครับผมเข้าใจนะครับ เอฟ ซี นะครับเยอะนะครับแต่บางทีที่ผมแจ้งไปว่า เอฟ ซี บางทีก็ไม่รู้เรื่องหรอกครับนะครับว่าทำอะไรกันที่ไหนนะครับ
ช่างเหี่ยวนะครับ
นะครับรบกวนจริงๆครับรบกวนจริงๆสมัครเลยครับสมัครเลย
<laughs>
ลองดูว่าไฟมันโชว์ไหมถ้ามันโชว์ก็นั่นแหละเปลี่ยนถ่ายน้ำมัน
ช่างเหี่ยวถอยนะครับ
ดูรถหลังด้วยรถหลังด้วย
<laughs> ไปสนามครับ